สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการกองทัพไทย พบกับดิฉันกนกวรรณเอ็นอ่อนค่ะก็อย่าเพิ่งฟังกันจนเบื่อไปก่อนนะคะ ยังไงก็จะ ค่อยๆพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ เราก็จะมี แปด กิจกรรมวันวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ชาวพุทธนิยมทำกันนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง สำหรับช่วงนี้มาพักฟัง ข่าว เกี่ยวกับภารกิจของหน่วยกันสักครู่นะคะกองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลตรีนันทวัฒน์ ภักดิพงศ์ พิสนะผอ.สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดชอช่างพัฒนา โดยนำกำลังพล พร้อมทั้งยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติงานติดตั้งถังเก็บน้ำ พี อี ขนาด สามพัน ลูกบาศก์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ณ บ้านหนองทำนบ ตำบลบุกกะสัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ การปฏิบัติงานในวันนี้ก็มีการ ดำเนินการเท ฐานคอนกรีตเสร็จเรียบร้อยคงเหลืองานติดตั้งถัง พี อี และติดตั้งรางน้ำ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการทำก็มีประชาชนนะคะจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ครัวเรือนจำนวน หกร้อยเก้าสิบสี่ คนที่ได้รับผลประโยชน์นะคะ สำหรับช่วงนี้พักฟังเพลงสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบว่าเดือนพฤษภาเนี่ยมีวันหยุดราชการและถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จะมีวันอะไรนะแล้วเราจะ ถือปฏิบัติกิจกรรมอะไรบ้างพักฟังเพลงสักครู่ค่ะ